สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บก.ลายจุดสอนบทเรียน สู้ยังไงกับเผด็จการ บก.ลายจุดให้ข้อคิดสู้เผด็จการ ต้องสร้างอำนาจต่อรอง จะสร้างอำนาจต่อรองได้ก็ต้องใช้ทัพใหญ่ การรักษามิตร อดทน ให้อภัย ผิดพลาด และเรียนรู้ร่วมกัน คือสิ่งสำคัญ สมบัติบุญงามอนงค์หัวหน้าพรรคเกียน นักเคลื่อนไหว และนักกิจกรรมทางการเมือง โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็น เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของประชาชน โดยระบุว่า อำนาจต่อรอง ถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ต้องมีอำนาจต่อรอง ระหว่างรัฐเผด็จการกับประชาชน ที่เรียกร้องประชาธิปไตย อะไรคืออำนาจต่อรอง ปริมาณมวลชน คืออำนาจต่อรองที่สำคัญ แต่มวลชนเหมือนเม็ดทราย จึงต้องมีการจัดตั้ง เกาะกลุ่ม และพัฒนากระบวนการของกลุ่มแต่ละกลุ่ม ให้ขับเคลื่อน สอดคล้องกัน เห็นต่างกันได้ แต่ต้องมุมเห็นเป้าหมายร่วมกันเป็นสำคัญประเด็นหรือเป้าหมายร่วม คือภาพปลายทางที่ล้อมรวมผู้คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน รวมกันเป็นขบวนการขนาดใหญ่ นี่เป็นสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันมิให้หลงลืม ระหว่างการขับเคลื่อนและต่อสู้ ระยะทางคือเวลาและปฏิบัติการที่เกิดขึ้นระหว่างการขับเคลื่อน การรักษาขบวน ท่ามกลางการปะทะกันทางความคิด ทั้งฝ่ายเดียวกันกับฝ่าย ไอโอ ของรัฐ หรือกับประชาชนที่ยังไม่เห็นด้วย หรือแม้แต่นิ่งเฉย การยืนระยะรักษาความมุ่งหมาย เหน็ดเหนื่อยรู้จักผ่อนคลายตนเอง และสามารถฟื้นฟูพลัง ขับเคลื่อนได้ตลอดเวลาไม่มีวันหมดสิ้น การเรียนรู้ระหว่างทาง แม้จะรู้ทิศ แต่ก็อาจไม่รู้ทาง การเดินทางผิดหรือถูก เกิดขึ้นตลอดการเคลื่อนไหว การสังเกตและเรียนรู้ระหว่างทาง คือหนทางของการรุกคืบเดินทีละก้าว รุกทีละคืบ ไปในทิศทางที่ถูกต้อง ดีกว่าวิ่งก้าวกระโดดไปยังทิศทางที่ผิด การเรียนรู้ระหว่างทางจะบอกเราว่ามาถูกทางหรือเปล่า รักษามิตร ทัพใหญ่เดินทางไกล ย่อมเกิดเรื่องราวมากมาย ผู้คนหลากหลาย สถานการณ์บีบคั้น แนวทางมีมากกว่าหนึ่งหนทาง ย่อมก่อให้เกิดกระทบกระทั่ง ระหว่างทางได้ง่าย การให้อภัยกัน ความอดทนต่อกัน การสื่อสารด้วยท่วงทำนองของมิตร แม้ดูเหมือนว่าเล็กน้อย แต่มันลดความบอบช้ำโดยไม่จำเป็น คานธีบอกว่ามนุษย์ไม่ใช่ศัตรูของเรา ความคิดของเขาต่างหากที่เราไม่เห็นด้วย สุดท้ายการต่อสู้ต้องยึดกุมความคิดที่ถูกต้องให้ได้ สู้กันด้วยเหตุผล เมื่อชนะทางการเมืองแล้ว ไม่ต้องชนะทางการทหาร ไม่จำเป็นต้องรบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ